สวัสดียามเย็นครับพี่น้อง วันนี้ มี น้องท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าอยากจะได้สูตรยา รักษากรดไหลย้อนเอาไปให้คุณยายที่ป่วยเป็นกรดไหลย้อนมาหลายปีแล้ว นะฮะก็เลยบอกน้องว่าเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดีกว่า จะได้ละเอียดจะได้รู้วิธีการเนาะ เออ มันกรดไหลย้อนนี่ทรมานนะพี่น้องผมเป็นมา สี่ห้าปี กินยาซื้อยาหลวงมากินซื้อยาสามัญมากิน มันก็หายไปแป๊บๆเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นอีก ทรมานครับเราอยากจะกินน้ำต้มเผ็ดๆร้อนๆเราคนชอบกินแซ่บ ซดเข้าไป ชีวิตเปลี่ยนเลยฮะมันหมดความสุขในการกิน หมด นะฮะ ก็เลยว่าเดี๋ยวทำคลิปนะครับทำคลิปให้พี่น้องดู นะว่าการทำทำยังไงนะครับวิธีการทำทำยังไงผมก็ได้ไปถ่ายทำ นะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายทำการเก็บใบให้ให้พี่น้องดูโดยละเอียดนะครับแต่เกริ่นไว้ก่อนเกริ่นหัวเรื่องไว้ก่อนว่า เรื่องกรดไหลย้อนนี้ ผมได้สูตรมา รักษามาจากบังอรวีที่อยู่ปากใต้นะครับ บังเขาป่วยมาแปดปีแล้วนะครับบังป่วยมาแปดปี แล้วแกก็ไปได้สูตรนี้มาวันนั้นบังเอิญวันนั้นผมไลฟ์สดไปไลฟ์แล้วผมเกิดอาการเป็นกรดไหลย้อนมันเลยทำให้แสบหน้าอกกระวนกระวายนะก็เลยบอกพี่น้อง เอฟ ซี ว่าผมเป็นกรดไหลย้อนไม่มีความสุขในการไลฟ์สดเลยบางแกเห็นแกเลยสงสารโทรมาบอกครับโทรมาบอกเช้าขึ้นมาผมก็ไปแต่เช้าเลยครับไปหาต้นตีนเป็ดหรือพญาสัตบรรณเนี่ยนะ อ่า ผมเพราะว่า มันไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายแค่ขับรถไปหานะครับ ก็คิดว่าลองดู บังเขาถ้าไม่แน่จริงบังก็คงไม่โทรมาหาแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรจากเราเขาไม่ได้ว่าพูดว่า ซื้อโน่นซื้อนี่หรือว่าต้องเสียเงินเสียทองเขาบอกด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะเพียงแค่มีขั้นตอนการทำนิดหน่อยแค่นั้นเอง นะผมก็เช้ามาไปแต่เช้าเลยครับไปเก็บแต่เช้าเลย นะ ก็ทำเลยเอามาถึงก็มาล้างมาทำ เรียบร้อยครับตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ครับหลายเดือนมาก นะตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ผมน่าจะสักห้าเดือนหกเดือนแล้วมั้งไม่แน่ใจ ผมลืมไปแล้วนะครับว่าผมเป็นกรดไหลย้อนหายเป็นปลิดทิ้งเลยครั้งเดียวจริงๆครับหายเป็นปลิดทิ้งเลย นะพี่น้องนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมออกไปนะครับออกไปไปหาดูต้นแล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายทำที่ต้นนะเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยมาดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับ อ่าขณะนี้เรามาเจอ ต้น ที่เราตามหาแล้วนะครับ ซึ่งเรียกว่า ต้นพญาสัตบรรณหรือตีนเป็ดภาษาบ้านเราเรียกว่าตีนเป็ดนั่นเอง ซึ่งต้นไม้ชนิดนี้ เป็นยาสมุนไพรที่รักษา โรคกรดไหลย้อนได้อย่าง ได้ผลดีมากเลยนะครับ ได้อย่างได้ผลดีมากเลยซึ่งผมเอง เป็นมาเป็นเวลาห้าปีได้นะครับห้าปีโดยประมาณแล้ววันนั้นผมไลฟ์สด ผมเกิดอาการกรดไหลย้อนขึ้นมากระทันหัน แล้วผมก็เล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง ซึ่งบางก็นั่งดูอยู่ด้วยนะครับบางนั่งดูก็ บางก็โทรมาหลังจากผมลงไลฟ์เสร็จบางก็โทรมา เล่าให้ฟังว่าบางเป็นมาแปดปีแล้วหายด้วย ใบไม้นี่แหละครับสูตรยานี้ซึ่งเราไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรเลยครับพี่น้อง ผมก็เชื่อนะครับเพราะมันไม่รู้จะทำยังไง ไม่เชื่อก็ไม่ได้ มันมันยาอะไรก็ไม่หายนะครับซื้อยากินหมดเงินไปเยอะแยะมากมายก็ไม่หาย อ่าแต่ได้สูตรยาที่บางบอกนี้ สามใบเท่านั้นนะครับสามใบเท่านั้นหายเลยทุกวันนี้ผมลืมไปแล้วว่าผมเคยป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนอ่าวันนี้มีน้องท่านหนึ่ง inbox มาถามว่ายาอะไรยายเป็นนะครับยายป่วยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทำคลิปให้ก็แล้วกัน นี่ครับวิธีการเก็บยานะครับวิธีการเก็บยาพี่น้องดูนะ เนี่ยใบสัตบรรณเนี่ยมันจะมีหลายชั้นนะครับ เราจะ เราจะนับชั้นที่หนึ่งนี่ครับชั้นที่หนึ่ง ชั้นนี้ชั้นที่สอง นะฮะพี่น้องเห็นไหมฮะมัน ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นนี้ ชั้นนี้ชั้นที่สาม นะครับเราจะเราจะเก็บใบชั้นที่สามนะครับมาหนึ่งใบ อันนี้ผมได้มาแล้วหนึ่งใบนะครับ เนี่ยตรง ชั้นที่สามนะครับหนึ่ง สองสามเราจะเก็บชั้นที่สามนะครับ แล้วเราจะใช้แค่ใบละต้น ต้นละใบเท่านั้นต้นละใบเท่านั้น ต้นเดียวกันจะไปเอาอีกไม่ได้แล้วครับพี่น้องจะต้องไปหา ไปหาต้นใหม่ละนะไปหาต้นใหม่ซึ่ง เราก็ไปนับเหมือนเดิมนะครับไปนับเหมือนเดิมหนึ่งสองสามเหมือนเดิม นะหนึ่งสองสามเหมือนเดิมเลยเนี่ย นับอย่างนี้แล้วก็ นำมานะครับนำมาเคี่ยวให้ละเอียด นะเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปเป็น ให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งถึงเรื่องวิธีการใช้นะครับวันนี้คลิปนี้ มาเกี่ยวกับเรื่องการ เก็บใบก่อนนะครับ เอาละครับพี่น้องครับเราได้ใบมาแล้วนี่ใบสัตบรรณ นะวิธีการเก็บผมอธิบายไว้แล้วนะครับเราได้มาแล้วสามใบ นะสามใบนี้เราได้มาแล้วก็มาทำความสะอาดนะพี่น้องผมล้างไปเรียบร้อยแล้วเอามาทำความสะอาดเรียบร้อยเราก็ เอามาตั้งจิตอธิษฐานขอบารมี นะครับขอบารมีของ เจ้าของสูตรนะครับครูโต๊ะครูหมอที่ท่าน คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมานะฮะเราก็ขอบารมีท่านนะครับขอบารมีว่าขอให้เราหายเจ็บหายป่วยหายจากโรคอ่า อันทรมานนี้นะครับพี่น้องเราก็ขออธิษฐานขอ นะแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ เคี้ยวเลยเคี้ยวทั้งสามใบนี่แหละครับผม ไม่สาธิตการเคี้ยวนะพี่น้องเพราะว่ามันขมมาก นะฮะใบใบชั้นที่สามเนี่ยมันจะแก่นะฮะมันจะแก่มันชั้นแรกมันจะอ่อนชั้นที่สองมันก็จะกลางๆแต่ใบที่สามนี่ค่อนข้างจะแก่นิดนึง นะมันจะมีรสขม พี่น้องไม่ต้องไป กังวลนะครับเคี้ยวไปเลยครับเคี้ยวให้ละเอียดแล้วกลืนไปทั้งหมดเลย กลืนไปทั้งกากมันทั้งน้ำมันนะมันจะฝืนนิดหน่อยแต่มันขมไม่มากแล้วครับขมแป๊บเดียว ขมประมาณสัก สิบนาที นะขมประมาณสักสิบนาที ผมเองวันแรกที่ผมกินนะ มันผมฝืนฝืนความรู้สึกมากแล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยเชื่อด้วย โอ้มันผมต้องกินน้ำเปล่าช่วยเลยครับ <laughs> ผมต้องกินน้ำเปล่าช่วยเลยนะมันขมจริงๆนะตอนวันแรกรู้ความรู้สึกเราก็ไม่มันจะหายเลออะไรเงี้ยนะ ความเชื่อมันมันก็ ยังไม่มากนะฮะ แต่ปรากฏว่า หลังจากนั้นกินไปแล้ว หนึ่งชั่วโมง อาการเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น พอเย็นหายเลยครับพอเย็นไม่มีอาการเลย กรดไหลย้อนนี่เป็นทั้งวันเป็นทั้งคืนนะครับคืนนั้นผมเป็นทั้งคืนเช้ามาก็ยังเป็นต่อ นะ พี่น้องครับลองทำดูมันไม่ได้เสียหลายอะไรเลย ผมเองหายจริงๆนะครับบางอรวีก็หาย แล้ว ผมเองก็ได้บอกไปหลายคนแล้วไม่แน่ใจว่าเขาไปทำแล้วก็หายหรือเปล่า นะครับแต่ผมเองเนี่ย หาย หายนะครับอาการหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะลองดูนะครับพี่น้องสูตรการรักษาโรค กรดไหลย้อนง่ายๆสไตล์ชาวบ้านครับสวัสดีครับ